สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในเสาร์ของมื้อวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ เดือนสิงหาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางอ่าตำลาวนะคะพี่น้องคะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยอ่าแนวทางนี่ปู่เราให้ไว้สองอย่างนั่นแหละพี่น้องแนวทางรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งกันยายนนะคะแล้วก็ตำลาวมื้อนี้ให้นำไปพิจารณาตำลาวมื้อนี้สก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาแนวทางเช้านี้นะคะ ของปู่วัดป่าอุดรนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ โอ้ย เอฟ ซี ก็โทรมาถามตาเช้าวันนี้แหละค่ะปู่
อืมแม่น
ปู่เราฝันไปน้อสันนี่ค่ะ
ฝันดีตัวบ่ขึ้นฝันดี
โอ้ค่ะปู่ค่ะ
ผู้ว่าเอ๊ะสิบ่เข้าอยู่ว่าแต่ว่ามื้อนั้นก็ฝันดีเด้คนมื้อนั้นก็เลยแต่ว่ามันฝันเป็นเข้าแบบแบบบ่ได้เงินนะ
ค่ะ
มื้อนั้นแหม เนาะ
ค่ะ
อันมันมันเป็นว่าอันสองเจ็ดสองสี่ก็สิได้เด้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อืมนี่ก็เป็นเจ็ดสองสองวันโอ้ยก็เลย พี่เพิ่นก็บ่ได้บ่ได้นำซ้ำ
ค่ะ
เอามื้อนี้แหละเนาะ
เอามื้อนี้ล่ะค่ะปู่ค่ะ
มื้อนี้ก็ฝันดีอยู่
ค่ะ
แต่ว่า สิแปลไปอีกอยู่บ่คือผู้ว่าบ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่ฮะ
ฝันว่าจังไดล่ะค่ะปู่คะฝันดีค่ะ
เหมือนป้าเข้าคนเดียว
โอ้ฝันจังซี่ก็เข้าตลอดนี่ล่ะค่ะปู่
เออเห็นเห็นตรงหน้าเห็นตรงหน้าเห็นป้าเข้าแม่
ค่ะ
มันสิบ่แม่นแล้วบ่ซั่นนี่
ค่ะ
แล้วก็ผู้เคยฝันจังซี่ก็บ่เคยพลาดนะ
ค่ะ
มีพลาดมื้อนั้นล่ะแต่ว่าตัวเลขถือบ่ได้เงินนั่นนั่นเจ็ดสอง กับกันสามสามเป็นสองสองอ่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
ลดแต้มนึงอ่ะนะ
ค่ะปู่
ก็สิว่ากันฝันดีอยู่ไหมเห็นตรงไหนตรงหน้าเห็นป้าเขานี่แต่ก็มันเข่าแล้วนะซั่นนี่
ค่ะ
กูก็เลยมั่นใจนั่นล่ะก็เลย สิแม่นละที่บัดนี้ว่าสิให้ ตรงๆละที่บัดนี้สนอก
ค่ะ
เพราะว่า คันแม่นบ่นั่นเพิ่นก็ต้องให้เป็นอย่างอื่นแม่นี่ปู่ก็ขอว่าคันแม่นเข้าแม่นนั่นก็ให้ฝันดีเด้อจังซี่นะ
ค่ะ
สมมุตินำ พูดจำได้ครับค่ายกับข้า ว่าไม่ได้ฮอดปัจจัยพุ่นไหม
อืมค่ะปู่
เออ ได้ซ่องปัจจัยพุ่นไหม
ค่ะ
แต่ว่าที่เป็นตัวเงินเป็นตัวเลขนำบ่นอใส่เป็นพันพุ่นแหมใส่ซ่องแหม
ค่ะ
มือมันสิเป็นตัวเลขนำบ่ อย่าว่ามาศูนย์ศูนย์อีกซะเด้อล่ะ <laughs> มาสองสองแล้วมาศูนย์ศูนย์เด้อ
ว้ายก็เป็นไปได้เบิดแหละค่ะปู่คะ
ฮะ
เป็นไปได้เบิดอะค่ะปู่
ก็สิเขียนไว้นำ
เขียนไว้นำก็ก็ได้ก็ดีค่ะปู่คะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์มาจี
ค่ะ
แต่ว่านี่ก็เป็นปัจจัยดอกว่าแต่ว่าปู่ก็ว่า ก็ฝันดีค่ะแกเห็นทั้งปลาเขาได้ทั้งปัจจัยน่ะนะ
ค่ะ
ก็สิ บ่แม่นคือจังหวดวัง เจ็ดเก้าห้าซะบ่ซะนี่
ค่ะ
ตรงๆจังซั่นเนาะ
ค่ะ
ขอเพิ่นปู่ก็ขอเมื่อวานนี่ล่ะ ลงทำวัดก็เลยขอเพิ่น
ค่ะ
บัดมือผ้าเอ็มมินมานำบันไทย ลดเตียงหนึ่งซ้ำบัดนี้แม่โอ้ยปู่ก็เลยอาจจะบ่บ่ นั่นให้เพิ่นตรงๆรถก็บ่
ค่ะ
แต่สามตัวก็ยังให้เนาะ
ค่ะ
สองตัวมันยังให้มาลดเตียงหนึ่งบัดนี้แม่แค่ที่ที่ว่าสองสองไปเอาสามสามบัดนี้แม่ <laughs> ปู่ก็เลยก็จะแม่นบังเตียงเดียวนึงก็บังอยู่เนาะ
ค่ะปู่
อันเป็นผู้ว่าอันนั้นมันคือเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งแท้มันผู้ก็อยู่เลยว่าถ้าเดี๋ยวมันกอดที่กันจับมาซะนะมันเป็น ศูนย์เจ็ดสมบัติ
ค่ะปู่คะ
แต่ที่เป็นหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดกันได้เด้เนาะ
ค่ะ
ผู้ก็ว่าเอ๊ะมันสิบังจังไดเนาะผู้ก็คิดเบิ่งอยู่เด้ตัวเลขมันบ่มันมีเป็นตำหนินะ
ค่ะ
คือตัวนี้ล่ะคือตัวนี้ล่ะ ผู้จังหนึ่งผู้ส่งไปให้เบิ่งเพิ่นก็ว่าเป็นอัน อันนั้น ห้าหกเจ็ดเด้
ค่ะ
หรือผู้สิวงบ่ถือตัวอีกซะ <laughs> หรือสิวงเงินห้าหกเจ็ดนำบ่
ค่ะปู่
เออเขาจะว่าห้าหกเจ็ดเด้
โอ้เพิ่นว่าห้าหกเจ็ดบัดนี้ค่ะปู่
เออ เขาก็ตัดเด่นทั้งหน้าน้ำเอาบอก เอฟ ซี เพิ่นเอา
ค่ะ
ตัดทั้งหน้าน้ำตัดทั้งหลังน้ำจะว่าเขาบ่ตัดแล้วมันสิเป็นหลายตัว
ค่ะ
ให้เพิ่นตัดเอา เพราะว่าคันเขาตัดออกหลายตัวนี่มันสิเป็นหลายตัวเป็นนั่นเพิ่นสินั่นเอากันผู้ใดบุญผู้ใดมีก็สิได้นำดอก
ค่ะปู่
เพราะว่าเพิ่นให้นี่มันแน่นอนอยู่แล้ววันเดียวไว้ย่ำเพิ่นปิดให้ตรงๆมันก็ให้จังซั่นล่ะเว้นแต่ผู้สิบ่มีบุญเรานำบ่ได้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือจังอันเจ็ดเก้าห้านะ
ค่ะ
เขาทั้งบนทั้งล่างพร้อมทั้งกันเก้าเจ็ดทั้ง เจ็ดเก้าห้าสามตัวบนล่างพร้อมมันเดียวกันไหม
ค่ะปู่
เออยังเพิ่นสิให้จังซั่นแล้ว
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็สิบ่แม่นอยู่บ่จะได้ปู่ก็ฝันดีแท้ซั่นนี่
ค่ะปู่คะ
เออปู่ก็เลยนี่ล่ะอยากเว้าสู่เอฟมิน เอฟ ซีฟังนี่ล่ะ
ค่ะ
อันแม่นนั่นก็ ใส่สีหนักๆโลดตัวตรงๆมันนั่นน่ะ ร้อยคูณร้อยไปโลดผู้ว่าคนผู้มีขึ้นมา
อันฮะ อันห้า ห้าหกเจ็ดนี่บ่ค่ะปู่คะ
มันมันมีปัญหาแบบสองตัวแล้ว
หาหกสองกับหาหกเจ็ดเนาะค่ะปู่
แต่ว่าปู่บอกว่ามันปู่ก็บอกว่าว่าห้าหกสองแล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าก็ว่าห้าหกเจ็ด
ค่ะ
นั่นล่ะมันสิเป็นตัวใดแท้ปู่ก็ ก็คืออย่างมื้อนั้นล่ะปู่ก็วงให้บ่ถูกแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เห็นนั่นเจ็ดเก้าห้าบัดนี้ยังไปวงอันอันอันหนึ่งหกห้าอยู่พุ่นแหม
ค่ะ
มันปู่เขาเบิ่งคลิปโว้ยเบิ่ง วงบ่ถือตัวแล้ววันนี้ซั่นเนาะก็สิบอก เอฟ ซี ลงใหม่ก็สิบ่ทันแล้วบัดเนี่ย
ค่ะ
ออกมาก็ว้ายเต็มๆบ่ลดตัว จุดถูกเนาะ
ค่ะ
ไปเอาตัวแปรแม่ไปวงตัวแปรวันนี้แม่ปู่ก็เลยเงืดไหลมื้อนั้นก็เลย
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นก็เสียปู่วันนี้แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่คะ
เออ ก็มาเอาตัวน้ำตัวปูแปรพี่วันนี้แม่โอ้ยไปเอาตัวแปรตัวตรงมันบ่เอาแม่เพิ่นให้ตรงพอแห้งแล้วแม่
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของไปเอาตัวแปรวันนี้แม่นั่นแหละมันก็เลย เอฟ ซี เพิ่นมาเสียปู่วันนี้
ค่ะ
นี่ละ จะเสียปู่หลายเอาตามใจมักนำมาเทียดวงเจ้าของมีหลายเนาะ
ค่ะ
เออบางเทียปู่ก็ นั่นแปรบ่ถืออืมนี่ก็เลยเพิ่นให้ตรงๆเอาตรงๆโลด
ค่ะ
ปู่ก็อยากได้ทุกคนล่ะก็ผู้สิวาจังซี่ก็เลย
ค่ะ
สองตัวให้เพิ่นตัดเหรียญเอาทั้งหน้าทั้งหลังนำเอา บ่บ่แม่นเอาตั้งแต่ทั้งหลังเอาทั้งหน้านำห้าหกนำหกห้านำ
ค่ะ ค่ะ
อืมเอาทั้งหน้านำ
ใช่ค่ะปู่คะ มื้อนี้เป็น
ปู่ก็ฟัง
มื้อนี้เป็นชุดเก่าแต่ว่าเพียงแต่ว่าปู่ฝันดีเนาะค่ะปู่
แม่นแม่นบ่เอาหนีเลยเอาตัว ปู่เพิ่นให้นี่เลยเพราะว่าขอเพิ่นแล้วเพิ่นต้องให้อยู่แล้วเออบ่บ่เอาหนีเลยบ่ให้ยายว่าตัวเลขว่าจะไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออเอาเน้นๆอยู่นี่เลยวันเดียวแต่ว่ายัง อาเทียบางเทียมันบ่มาสามตัวนะปู่ก็เลยบอกว่าให้เพิ่นตัดเอา
ค่ะ
ให้เพิ่นตัดทั้งหน้านำ เอฟ ซี เอฟมินบ่ต้องตัดดอกมันสิหลายตัวให้เพิ่นตัดเอามันความเว้าผู้เอา
ค่ะ
ตัดทั้งหน้านำห้าหกหกห้านำ
ค่ะ
เออทั้งท้ายให้เพิ่นตัดเอาเพิ่นท้ายเพิ่นตัดอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อืมตัดทั้งหน้านำ เดี๋ยวก็ปิ้นหัวน้ำกันไว้นั่นล่ะตัวผู้กันให้ล่ะตัวห้าเก้าสองนั่นล่ะเขาก็ ปีนหัวน้ำนั่นล่ะเพิ่นที่จริงมันเป็นทั้งเครื่องมันตัวบอกวงกลมนั่นมันเป็น ห้าหกสองแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อืมบางที ดวงคนเฮามันบ่ทอกันบางทีน้ำนั่นเพิ่นก็อาจสิให้ บังให้หยังสินะ
ค่ะ
คันยามเพิ่นให้ตรงเพิ่นให้ตรงอยู่
ค่ะ
ก็โอ้ยเห็นอยู่บ่ได้ซื้อจังซี่ล่ะโอ้ยผู้อย่างนึงก็ โอ้ยบ่เห็นออกแล้วจังว่าเห็นจังซี่นะ
ค่ะแม่นอยู่ดอกค่ะปู่
เออดวงคนเฮามันบ่คือกันนะ หนาวก็พิจารณาเบิ่งมากระจัดข้าพานปู่ก็ให้เป็นแนวทางนี่ล่ะเอาแต่แค่ของปู่เนี่ยพอปู่เสียงเมื่อคืนนี่ กองสลากก็บ่ได้ไปฝันดีพร้อม
ค่ะ
ทั้งปลาเข้าทั้งได้ปัจจัยนี่ล่ะ
อืมอ๋อปัจจัยตัวขนาดเริ่มเขียนลง
เออนี่ละเขียนลงนี่เป็นเป็นปัจจัยอันนี้ก็เลยเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์ไปก็ได้หรอกเอา
ค่ะ
บ่สิบเกี่ยวว่าสี่ตัวอยู่บ่พันเป็นพันพุ่นบ่
ค่ะ
อาจจะนั่นก็ อาจจะมันมาเนาะอีหยังก็เกิดขึ้นได้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ แม่นค่ะปู่คะ
ว่าให้สามสามมันยังออกสองสองเว้ย
ค่ะ
อันที่มันมานี่ก็เลยอันนี้เป็นปัจจัยผู้เขาจะเอามาถวายนะ
ค่ะ
อืมเป็นพันบุญละบัดนี้ก็เลย มันสิเป็นตัวเลขอีกอยู่บ่ซะนี่
ค่ะปู่คะ
อืมเอาเขียนไปเบิ่งไปซะละหาเที่ยอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ
มันโดนและเด้เลขศูนย์ศูนย์บ่ทันดอก
ค่ะปู่ แต่ว่ามันก็เคยออกนะคะปู่ศูนย์ศูนย์นี่
แม่นออกได้หมดบ่มีนั่นบ่มีเลขดับพร้อม
ค่ะ
ซุ่มเสี้ยนว่าเลขดับเลขเด็กนี่บ่ต้องมาเว้าเลยบ่มีเลขกองสลากเขาเจ้าบ่ดับ
ค่ะ
มีแต่พากันเว้าเอา คันมันบ่มาก็ โอ้ยแม่นคักคันมันมาก็โอ้ย บอกไปแนวใหม่ละบัดนี้
ค่ะปู่
เออมันเป็นซั่นบ่มีเลขดับบ่มีเออ
ค่ะ ค่ะ
มีแต่อัน พากันนั่นเก่งนั่นเอาซื่อๆ
ค่ะ
บ่ต้องไปเสียอันหยังซั่นน่ะ
ค่ะปู่คะ
กองตลาดเขาเจ้าลงหมดทุกลูกหนึ่งฮอดสิบ
ค่ะ
ในเวลาไปล่ะ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่คะ
เอาผู้สิอวยพรให้เด้อ
ค่ะ
ให้โชคให้มันทั้ง เอฟ ซี เอฟมินล่ะ ให้จับเงินแสนเงินล้านสุขุทุกคนมื้อแลงก็เลยสองทุ่มก็เลย
ค่ะ
ให้แห้งๆปังๆให้เขาสามตัวตรงๆคือปู่เพิ่นให้นี่ล่ะ
ค่ะ
อืมให้พากันได้ปลดหนี้ปลดสิน สุขุทุกคนนี่เอ้ยน้ำปูหมดประเทศรถผู้ใดติดตามบ่ได้เพิ่นคนไลค์เพิ่นแชร์ให้นำเด้อ
ค่ะปู่
เพราะมันกำลังใจเฮ็ดทุกคลิปทุกคลิปนี่ก็เลย
ค่ะ
เอานี่ละเอาของปู่ให้นี่ละเม็ดเดียวรวด
ค่ะ
เอาเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆด้วยค่ะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องเด้อแนวทางอ่าข้ามโค้งนะคะพี่น้องคะแต่ว่าชุดนี้เป็นแนวทางสองอย่างคือเก่าเด้อพี่น้องแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็ตำลาวนะคะแต่ว่ามื้อนี้ให้เอาไปข้ามโค้งก่อนนะคะเอาไปตำลาวก่อนนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่แล้วก็เน้นนะคะเน้นห้าหกเจ็ดนะคะพี่น้องคะห้าหกเจ็ดอย่าลืมตัดเลนพร้อมเด้อพี่น้องเด้อห้าหกเจ็ดนะคะพี่น้องคะแล้วก็เพิ่มเติมนะคะปู่เราฝันเห็นเพิ่นเอาเงินมาใส่ซองนะคะใส่ซองปัจจัยเนี่ย หนึ่งพัน บาทนะคะพี่น้องคะก็เลยเพิ่มเติมเข้าไปนะคะพี่น้องคะเอาจากใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะแนวทางอ่าสองอย่างแต่ว่ามื้อนี้ให้เอาไปข้ามโค้งก่อนนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงซ้ำนี้ค่ะพี่น้องคะและก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ